สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคนท้องก็ต้องสวยนะคะ ก็วันนี้ค่ะวันพุธที่เจ็ดนะคะ กันยายนค่ะ ก็มาพบกันที่เพจทุกๆวันพุธนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าที่ไหนฝนตกอยู่บ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าพอดีตอนนี้ค่ะ ฝนตกค่อนข้างหนักนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะ ทั้งทางฝั่งหมอเองนะคะ แล้วก็ฝั่งทางคุณแม่เองด้วยนะคะ รับชมจากที่ไหนถ้ามีฝนตกก็ส่งสัญญาณกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าหากสมมุติว่ามีปัญหาในเรื่องของภาพแล้วก็เสียงนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะที่หมอทดลองนะคะ ในการ stream live นะคะ ลงใน YouTube ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนค่ะ ที่กำลังชมไลฟ์นะคะ ทาง Facebook อยู่นะคะ แล้วนะคะได้ติดตามทาง YouTube ร่วมด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ยังไงลองกดเข้าไปเช็คนะคะ ในเรื่องของสัญญาณไลฟ์นะคะ ของหมอใน YouTube ให้นิดนึงก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลองเช็คในเรื่องของระบบด้วยค่ะว่าไลฟ์เนี่ยจะสามารถที่จะ run ได้ทั้งสองช่องทางพร้อมกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็สำหรับช่วงแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทักทายค่ะน้องจิ๊บค่ะ สวัสดีคุณสุดที่รักด้วยนะคะ บอกบุรีรัมย์ฝนตกมากนะคะ ฝนตกมากก็ยังมีภาพอ่าได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็เห็นภาพชัดเจน อันนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนาะ ก็สวัสดีทั้ง สิบแปด ท่านเลยนะคะ ที่ชมไลฟ์ด้วยกันในตอนนี้ค่ะ สวัสดีคุณสุทธิดาด้วยนะคะอ่าถ้ายังไงนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ค่ะ หัวข้อนะคะ ที่ได้แจ้งเอาไว้นะคะ ในช่วงบ่ายก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรกเกาะต่ำค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านค่ะ มีความกังวลใจเป็นอย่างมากก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ ว่าอ่ะรกเกาะต่ำแล้วนะคะ จะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ หรือว่าจะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าในกรณีที่มีเลือดออกด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องที่คุณแม่กังวลใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีคุณสัญญาสัญยุรินานะคะ หมออ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณเดชณรงค์ด้วยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อันนี้คุณพ่อมาฟังแทนคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงฟังเสร็จแล้วก็ไปเล่าให้คุณแม่ฟังได้ หรือถ้าเกิดว่าฟังพร้อมๆกันเนี่ยจะยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าส่วนไหนนะคะ ที่ฟังไปแล้วนะคะ เกิดข้อสงสัยค่ะ จะได้สามารถช่วยกันถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนก็ตามค่ะ ที่ได้มาชมไลฟ์นะคะ กับหมอเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วต้องการที่จะพูดคุยสอบถามนะคะ ปัญหาหรือข้อข้องใจต่างๆ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ ก็ขอให้อยู่นะคะ ฟังความรู้ด้วยกันก่อนค่ะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นช่วงของการถามตอบนะคะ สำหรับคำถามที่พิมพ์เข้ามาก่อน อาจจะไม่ได้อ่านนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ อยู่ด้วยกันก่อนนิดนึง แล้วก็ รอถามตอบกันในช่วงท้ายค่ะแล้วถ้าหากว่าหัวข้อวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่คุณแม่ท่านไหนค่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับตัวเองในอนาคตนะคะเกิดเรานะคะอยากจะเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังทีหลังหรือมีเพื่อนๆนะคะที่มีข้อสงสัยหรือข้อกังวลในเรื่องเกี่ยวกับรกเกาะต่ำค่ะก็สามารถที่จะกดแชร์นะคะในส่วนของไลฟ์นี้นะคะไปได้นะคะนี้คือยินดีมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะได้ส่งต่อในเรื่องของความรู้ค่ะเพื่อให้คุณแม่นะคะมีความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีในช่วงของการตั้งครรภ์จะได้ไม่เครียดจนเกินไปด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีคุณเพชรตะวันด้วยนะคะอ่าก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อสามารถถามได้ค่ะแต่ว่าขอให้เป็นที่ช่วงท้ายก็คือจะเป็นช่วงถามตอบนะคะเดี๋ยวยังไงช่วงแรกค่ะรับฟังข้อมูลความรู้ไปด้วยกันก่อนก็แล้วกันค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเช็คสัญญาณทาง YouTube นิดนึงนะคะ ก็มีคำถามมาจากทาง YouTube แล้วนะคะทาง YouTube เนี่ยเนื่องจากว่าเพิ่งมาไลฟ์นะคะกันเป็นครั้งแรกอาจจะยังไม่ชินเนาะการไลฟ์ของหมอค่ะช่วงแรกจะเป็นการให้ความรู้ก่อนนะคะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะสำหรับคำถามค่ะเดี๋ยวเราถามกัน เรียกว่าถามตอบกันในช่วงท้ายนะคะยังไงสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาแล้วค่ะช่วงที่หมอเริ่มรับคำถามก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ทุกคนเลยค่ะก็เดี๋ยวยังไงนะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าเนื่องจากว่าหมอนะคะเริ่มไลฟ์วันนี้ค่อนข้างช้าปกติจะเริ่มเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกานะคะสิบห้านาทีแต่วันนี้เริ่มประมาณเนี่ยสองทุ่มครึ่งแล้วเพราะว่าเนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณนะคะทางนี้ฝนตกหนักมากเหมือนกันถ้าเกิดฟังไลฟ์ไปนะคะเราได้ยินเสียงฝนไปด้วยนะคะก็ถือว่าเรานะคะถ้าทางไหนตกก็เหมือนหมอไปนั่งคุยนะคะอยู่ข้างๆเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเราอยู่ในบรรยากาศเดียวกันค่ะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณนิดหน่อยนะคะในบางพื้นที่เนาะโอเคค่ะก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาวันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของรกเกาะต่ำนะคะสิ่งที่คุณแม่ส่วนใหญ่มีความกังวลก็คือเวลาที่เรานะคะมีภาวะรกเกาะต่ำ แล้วมีเลือดออกอ่ะจะเป็นอันตรายไหมจริงๆแล้วค่ะภาวะรกเกาะต่ำถามว่าคืออะไรก่อนแล้วกันเนาะภาวะรกเกาะต่ำก็คือการที่ ตัวตำแหน่งในการเกาะของรกนะคะมีการพาดผ่านปากมดลูกนะคะซึ่งตรงนี้นะคะหมอจะมีภาพให้ดูนิดนึงเพื่อทำความเข้าใจง่ายก็แล้วกันนะคะก็คือโดยปกติแล้วนะคะมดลูกของคนเราก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นรูปลูกแพรคว่ำนะคะตำแหน่งนี้นะคะก็คือเป็นส่วนของปากมดลูกนะคะทีนี้ค่ะโดยปกตินะคะภาพแรกนะคะจะเราจะเห็นว่าตัวรกก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะเกาะในบริเวณไหนก็ได้จริงๆจะเกาะตรงด้านข้างนะคะหรือเกาะด้านบนก็ได้ โดยที่ส่วนของรกจะไม่ได้พาดผ่านส่วนที่เป็นปากมดลูก อันนี้ถือว่าตำแหน่งรกนะปกตินะคะ ตำแหน่งรกสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้ จะอยู่บน อยู่กลาง หรืออยู่ล่างก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าขอบเขตการเกาะของรกค่ะ จะไม่ควรนะคะ ไม่ควรที่จะพาดผ่านปากมดลูก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ขอบเขตของรกมีการพาดผ่านปากมดลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพาดแบบทั้งเรียกว่าคร่อมเลยนะคะ หรือเป็นการเกาะที่บริเวณมีบางส่วนเกาะโดนปากมดลูกก็ตามเนี่ย ทั้งสองกรณีนี้นะคะ เราจะเรียกว่าภาวะรกเกาะต่ำทั้งหมดนะคะ ภาวะรกเกาะต่ำก็คือภาวะที่มีส่วนของรกนะคะ พาดผ่านบริเวณปากมดลูก เพียงแต่ว่าพื้นที่ที่รกไปเกาะใกล้ๆปากมดลูกเนี่ย หรือเกาะทับปากมดลูกเนี่ย อาจจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางรกก็ได้ หรืออยู่ที่ขอบรกก็ได้นะคะ ซึ่งถามว่าตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ภาวะรกเกาะต่ำเราจะรู้ได้ยังไงก่อน เรารู้ได้ด้วยวิธีเดียวก็คือการอัลตราซาวด์นะคะ การอัลตราซาวด์จะเป็นตัวที่ช่วยบอกตำแหน่งการเกาะของรก หลังจากที่อัลตราซาวด์แล้วนะคะ คุณหมอก็จะแจ้งให้คุณแม่ทราบ ถ้าเกิดพบว่ามีภาวะรกเกาะต่ำ ถามว่ารกเกาะต่ำเนี่ยในกรณีที่เราไม่ได้มีอาการอะไร แล้วเราบังเอิญได้รับการอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีรกเกาะต่ำ การที่เรารู้ว่าตัวเรามีรกเกาะต่ำค่ะ สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่จะกระตุ้นให้เกิดภาวะเลือดออกนะคะ เพราะว่ารกเกาะต่ำเนี่ยมีความสำคัญอย่างเดียวในช่วงของการตั้งครรภ์นะ มีความสำคัญอย่างเดียวเลยก็คือการเกิดเลือดออกในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ ถ้าเรามีรกเกาะต่ำจากการอัลตราซาวด์แล้ว แล้วไม่มีเลือดออกนะคะ ตรงนี้ถือว่าไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการตั้งครรภ์เลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการดูแลตัวเองก็คือจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ งดส่วนล้างช่องคลอด แล้วก็งดส่วนอุจจาระนะคะ เพราะว่าการที่มีเพศสัมพันธ์หรือมีอะไรไปสวนในช่องคลอดส่วนล้างช่องคลอดหรือส่วนอุจจาระคือส่วนถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ กรณีที่ท้องผูกเนาะจะสามารถกระตุ้นบริเวณปากมดลูก แล้วก็ทำให้ตัวรกค่ะ มีเลือดออกได้ เพราะว่าปากมดลูกมีการขยับก็เหมือนเราไปขยับกระทบกระเทือนรกนั่นเอง อันนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ตัวรกมันก็เลยเส้นเลือดที่เกาะระหว่างรกกับปากมดลูกมันก็เลยมีการฉีกขาด แล้วก็เลยมีเลือดออกมาค่ะ แต่ว่านะคะก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือในคุณแม่บางคนที่อาจจะยังไม่เคยอัลตราซาวด์มาก่อน คือเราไม่รู้หรอกว่ารกของเราอ่ะมันเกาะเกาะอยู่ตรงไหนเกาะต่ำไหม แต่บังเอิญว่าคุณแม่มีภาวะเลือดออกในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์แล้วได้รับการอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งนะคะกรณีที่มีภาวะเลือดออกระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยจริงๆเกิดได้จากหลายสาเหตุมากนะคะ สาเหตุแรกก็คือเรื่องของการที่มีรกลอกตัว การที่มีรกลอกตัวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในกรณีที่รกเกาะปกติ หรือรกเกาะต่ำก็ได้นะคะ ซึ่งการอัลตราซาวด์จะเป็นตัววินิจฉัยนะคะ หรือในกรณีที่สองค่ะ บางคนมีเลือดออกทางช่องคลอด แต่อาจจะไม่ได้ออกมาจากรกก็ได้ค่ะ อาจจะออกมาจากปากมดลูกนะคะ ที่หมอเคยเจออย่างเช่นนะคะ กรณีที่คุณแม่นะคะ มีติ่งเนื้อที่ปากมดลูกนะคะ หรือนะคะบางเอ่อเคยเจอแบบรุนแรงสุดก็คือคุณแม่เป็นมะเร็งปากมดลูกก็มีนะคะ คือเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วตั้งครรภ์เนี่ย คือไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองเป็นเนาะ แต่พอตั้งครรภ์แล้วบังเอิญมีเลือดออกก็เลยได้ตรวจภายใน ก็เจอว่าปากมดลูกคือเป็นมะเร็งแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเคสที่แบบเป็นหนักสุดกรณีที่มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของการอักเสบติดเชื้อของปากมดลูก ก็สามารถทำให้มีเลือดออกทางช่องคลอดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในระหว่างการตั้งครรภ์ของเราค่ะ เกิดเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ยอาจจะเกิดจากรกเกาะต่ำหรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็จำเป็นจะต้องรักษา ก็คือจะต้องหยุดนะคะ ต้องทำให้เลือดหยุดนะคะ อันนี้คือการรักษา แล้วสาเหตุคืออะไร เราก็คือรักษาตามนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะถามว่าแล้วในกรณีที่มีภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรต่อทารกในครรภ์ไหมนะคะ อันนี้หมอบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีเลือดออกหรือไม่มีเลือดออกก็ตามค่ะ ภาวะรกเกาะต่ำไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ไม่ได้ทำให้เด็กตัวเล็กนะคะ คือการที่เด็กจะโตตามวัยเนี่ยก็ขึ้นกับการรับประทานอาหารแล้วก็ภาวะโภชนาการของคุณแม่นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งของรกแต่อย่างใด ข้อที่สองค่ะ ภาวะรกเกาะต่ำนี้ไม่ได้ส่งผลต่อพัฒนาการทางด้าน เรียกว่าสติปัญญาหรือความพิการคือไม่มีเลยนะคะ ถ้าทารกมีความพิการเกิดขึ้น ก็ไม่ได้เกิดจากการที่ รกเกาะต่ำนั่นเองนะคะ รวมทั้งตำแหน่งของรกตัวนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับสุขภาพของคุณแม่เลยค่ะ คุณแม่สามารถที่จะตั้งครรภ์เหมือนคนท้องปกติได้เลย สิ่งที่เป็นข้อห้ามก็มีแค่สามอย่าง อย่างที่บอกไปตอนแรกคือ ห้ามมีเพศสัมพันธ์ ห้ามสวนล้างช่องคลอด แล้วก็ห้ามสวนอุจจาระนะคะ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงการที่มีเลือดออก แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าบังเอิญว่าเรามีเลือดออกแล้วเราทำยังไงได้นะคะ ในกรณีที่มีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือคุณแม่ควรจะรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อที่เราจะได้รับการวินิจฉัยว่าเลือดที่ออกนั้นเกิดจากภาวะรกเกาะต่ำหรือเกิดจากสาเหตุอื่นนะคะ แล้วเราจะได้รักษาที่สาเหตุได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ เมื่อมีเลือดออกเนี่ยสิ่งที่หมอจะต้องทำก็คือหมอจะต้องทำให้เลือดหยุดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเลือดออกจากภาวะอะไรก็ตามนะคะ เลือดที่เสียออกมาก็คือเลือดของเรานี่ค่ะ คือเลือดของคุณแม่นะคะ เพียงแต่ว่า ในกรณีที่เป็นภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยถ้ามีเลือดออกแล้วออกเยอะมาก หมายถึงออกเยอะและไม่หยุดเนี่ยผลกระทบที่ตามมาก็คือหนึ่งคุณแม่เสียเลือดนะคะ ผลกระทบที่สองก็คือว่าถ้าหากว่าเลือดไม่หยุดไหล แน่นอนส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณแม่อยู่แล้ว หมอก็จำเป็นจะต้องยุติการตั้งครรภ์หมายความว่ายังไง ถ้าหากว่าอายุครรภ์นั้นยังไม่ครบกำหนดคลอดนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องผ่าตัดคลอดเพื่อที่จะเอารกออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เลือดหยุด ถ้าหากว่าต้องผ่าตัดคลอดในอายุครรภ์ที่ยังไม่ครบกำหนด เราก็จะต้องได้น้องนะคะ ที่คลอดก่อนกำหนด หรือนะคะในกรณีที่รุนแรงกว่านั้นค่ะ เคยมีบางท่านมีภาวะรกเกาะต่ำแล้วเกิดภาวะเลือดออกไม่หยุดนะคะ แต่ปรากฏว่าเกิดขึ้นในช่วงอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ สัปดาห์ ตัวนี้เราก็จำเป็นจะต้องผ่าตัดคลอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าภาวะรกเกาะต่ำเนี่ยไม่ว่าจะคลอดในอายุครรภ์ไหนก็ตาม วิธีการคลอดมีวิธีการเดียวก็คือจะต้องผ่าตัดคลอดเท่านั้น ไม่สามารถคลอดเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ สัปดาห์ คือผ่าออกมาแล้วคือเด็กเสียชีวิตแน่นอนอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการแท้งนะคะ แต่ว่าจำเป็น เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ยุติการตั้งครรภ์คุณแม่จะเสียเลือดจนช็อกได้นะคะ แล้วก็ถ้าในอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง สามสิบหก สัปดาห์ ก็คือเป็นการผ่าตัดคลอดก่อนกำหนด เด็กก็จะต้องเข้าตู้อบ ถ้าหากว่าในกรณีที่ยังน้ำหนักตัวน้อยนะคะ หรือยังหายใจด้วยตัวเองไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็จะต้องอยู่ในความดูแลของกุมารแพทย์นะคะ แต่ถ้าหากว่าเกิดภาวะเลือดออกนะคะ ในช่วงอายุครรภ์เกิน สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย เราถือว่าเป็นอายุครรภ์ที่ครบกำหนดคลอดแล้ว ถ้าหากมีความจำเป็นก็สามารถที่จะผ่าตัดคลอดได้เลย แต่ที่แน่ๆค่ะ ภาวะรกเกาะต่ำไม่สามารถที่จะคลอดเองตามธรรมชาติได้ ไม่ว่าจะในอายุครรภ์ใดๆนะคะ อันนี้คือเป็นข้อเดียว ที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเอ่อเป็นเป็นผลกระทบต่อตัวคุณแม่ก็แล้วกัน เพราะว่าหลายๆท่านค่ะมีความตั้งใจอยากจะคลอดเองเนาะ แต่ว่าพอเราไปอัลตราซาวด์เจอรกเกาะต่ำแล้วเราก็เริ่มอ่ะแล้วตกลงเราจะคลอดเองได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือตำแหน่งของรกค่ะจะมีการเปลี่ยนที่ได้ในอายุครรภ์ที่มากขึ้น ส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบันเนื่องจากว่าคุณแม่จะได้รับการอัลตราซาวด์นะคะ อย่างน้อยที่สุดก็คือช่วงประมาณ ห้า เดือนนะคะ เพื่อเป็นการดูในเรื่องของภาวะพิการของทารกในครรภ์นะคะ ซึ่งในขณะที่คุณหมออัลตราซาวด์ดูน้องเนี่ยจะดูน้ำหนักเด็กดูน้ำคร่ำหรืออะไรก็ตามแน่นอนว่าเราก็จะดูในเรื่องของตำแหน่งรกไปด้วย เป็นการดูทีเดียวแล้วก็เห็นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเด็กความพิการของเด็กตำแหน่งของรกนะคะ อะไรก็ตามเหล่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะในหลายๆท่านก็เลยว่า เจอว่าตัวเองมีภาวะรกเกาะต่ำโดยที่ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะทีนี้ในกรณีที่อายุครรภ์ยังน้อยก็คือในช่วงยังไม่เกินห้าเดือนนะคะหรือยังไม่เกินหกเดือนเนี่ยแล้วคุณแม่ไปอัลตราซาวด์เจอว่ามีภาวะรกเกาะต่ำแล้วเรายังไม่มีอาการอะไรเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องหลีกเลี่ยงสามอย่างอย่างที่บอกไปเพื่อที่จะป้องกันภาวะเลือดออกใช่ไหมคะคือต้องงดมีเพศสัมพันธ์งดส่วนล้างช่องคลอดแล้วก็งดส่วนอุจจาระด้วยเนาะแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไรทำใจให้สบายค่ะไปฝากครรภ์ตามปกติได้เลยแล้วก็แค่สังเกตอาการตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่มีเลือดออกก็รีบไปโรงพยาบาลแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีภาวะเลือดออกเลยตลอดการตั้งครรภ์นะคะ ในช่วงอายุครรภ์ประมาณสักแปดเดือนนะคะหรือ สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราก็จะอัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะประเมินตำแหน่งรกนะคะอย่างที่เห็นค่ะว่ากรณีรกเกาะต่ำเนี่ยส่วนของรกบางส่วนจะมีการพาดผ่านปากมดลูกแต่เวลาที่มดลูกมีการขยายขนาดขึ้นค่ะตำแหน่งของรกจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่ารกเคลื่อนที่ได้นะแต่จุดนี้นะคะในอายุครรภ์ที่มากขึ้นมันจะมีการยกตัวขึ้นถ้าหากว่าขอบของรกเนี่ยไม่ได้แบบคร่อมปากมดลูกขนาดนี้ถ้าสมมติว่าแตะอยู่แค่ขอบขอบพอขอบบนโดนดึงขึ้นขอบล่างมันก็จะถูกดึงขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะก็เลยทำให้พออายุครรภ์ครบกำหนดรกก็จะมาอยู่ในตำแหน่งปกติก็คือไม่คลุมปากมดลูกถ้าเป็นแบบนี้คือสามารถคลอดเองได้นะคะแต่ถ้าหากว่ารกของเรายังมีการคลุมปากมดลูกอยู่นะคะตลอดการตั้งครรภ์จนกระทั่งอายุครรภ์ถึงวันที่เราจะต้องคลอดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเจ็บครรภ์คลอดหรือเพราะเลือดออกก็ตามนะคะถ้ารกยังคลุมที่ปากมดลูกอยู่เราก็คือจำเป็นจะต้องผ่าตัดคลอดนะคะคือหมอก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเข้าใจแหละเพราะว่ามีคุณแม่หลายท่านแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะที่เรียกว่าท้องแรกแล้วกันเนาะท้องแรกหรือกรณีที่ท้องที่แล้วเคยคลอดเองแล้วท้องเนี้ยเป็นท้องสองหรือท้องสามอ่ะแต่บังเอิญว่ามาตรวจเจอว่ามีรกเกาะต่ำเราก็เริ่มมีความแบบรู้สึกว่าอืมอยากคลอดเองนะได้ไหมคะคุณหมออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งตรงนี้ถามว่าคลอดเองได้ไหมต้องรอลุ้นค่ะว่าตำแหน่งของรกจะยังเกาะต่ำไหมในช่วงที่เราใกล้ๆคลอดอันนี้ต้องรออัลตราซาวด์อย่างเดียวนะคะไม่ได้แนะนำว่าจะต้องดูตำแหน่งรกทุกๆการไปฝากครรภ์ เพราะว่าส่วนใหญ่คือเราก็ดูตอนห้าเดือนครั้งเดียวแล้วก็ไปดูอีกทีตอนประมาณแปดเดือนก็คือ สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์อีกทีเดียวนั่นแหละเพราะว่าการดูต่อเนื่องไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะเราก็แค่เหมือนมอนิเตอร์ไปแต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการตั้งครรภ์เลยนะคะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นเนาะแล้วในหลายๆการฝากครรภ์นะคะในหลายๆที่ค่ะก็อาจจะไม่ได้รับการอัลตราซาวด์ทุกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้รับการอัลตราซาวด์ทุกครั้งเนี่ยเราซาวห้าเดือนแล้วและถ้าพบว่ามีรกเกาะต่ำหรือมีความผิดปกติอะไรบางอย่างนะคะแนะนำให้อัลตราซาวด์อีกครั้งนะคะในช่วงอายุครรภ์ประมาณสัก สามสิบสี่ สามสิบห้า ไม่เกิน สามสิบหก สัปดาห์นะคะ เพราะว่าถ้าอายุครรภ์ สามสิบหก ไปแล้วเนี่ยการอัลตราซาวด์มันจะดูค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเด็กคือตัวใหญ่มาก แล้วก็จะทำให้การอัลตราซาวด์เนี่ยไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้เราอาจจะวางแผนการคลอดได้ ไม่แม่นยำนะคะแนะนำนะคะให้อัลตราซาวด์อีกทีช่วง สามสิบสี่ สามสิบห้า สัปดาห์ เพื่อที่จะได้ดูในเรื่องของน้ำหนักเด็กด้วยดูท่าของเด็กด้วย เกิดเด็กยังไม่กลับหัวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องผ่าคลอดนะคะ แล้วก็รวมถึงการดูตำแหน่งของรกด้วย ถ้าหากว่าเราเคยอัลตราซาวด์เจอว่ามีรกเกาะต่ำในช่วงห้าเดือนนั่นเอง ทีนี้ค่ะถามว่ารกเกาะต่ำเนี่ยถ้าหากว่าเราเคยเจอแล้วนะคะ เลือดออกแค่ไหนถึงจะต้องไปโรงพยาบาลก็แล้วกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเห็นด้วยตาค่ะ ว่าเป็นเลือดสีแดงสดอ่ะ อ่าถ้าเป็นเลือดสีแดงสดออกมาให้เรามองเห็นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดกางเกงชั้นใน หรือตอนไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะแล้วมีเลือดปนออกมานะคะ หมอแนะนำเลยว่าควรจะไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้ามันไม่ได้ออกถึงขั้นต่อเนื่องนะคะ อาจจะอ่ะออกวันนี้ไปพรุ่งนี้ก็ยังได้คือยังทัน แต่ถ้าหากว่าเลือดออกต่อเนื่องถึงขั้นที่เรียกว่าต้องใส่ผ้าอนามัยอะค่ะ อยากจะให้ไปแบบฉุกเฉินเลย เป็นตอนไหนคือไปตอนนั้น เพราะว่าถ้าเลือดออกเยอะอย่างที่บอก ส่งผลกระทบต่อคุณแม่แน่ๆ คือเราเสียเลือด แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบถึงสุขภาพทารกในครรภ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเลือดถ้าออกเยอะมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ทารกในครรภ์นะคะ มีภาวะ พร่องออกซิเจนนะคะ หรือเสียชีวิตในครรภ์ได้นั่นเอง ซึ่งตรงนั้นก็จะอันตรายมากนะคะ แต่ถ้าหากว่าเลือดที่ออกมาค่ะ เป็นลักษณะของเลือดสีน้ำตาล หรือเลือดสีดำ แล้วออกมาแบบนิดเดียวนะคะ แบบให้พอเรามองเห็นนะ ติดกางเกงชั้นในหรือตอนปัสสาวะก็ตาม เราใช้ทิชชู่ซับ แล้วออกมาแค่ติด แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราเลยนะคะ เลือดที่ออกแบบนั้นคือคุณแม่ใจเย็นๆได้นะคะ ยังไม่ต้องรีบไปโรงพยาบาลได้ค่ะ ตราบใดที่เรายังรู้สึกลูกดิ้นอยู่แปลว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ถ้าในอายุครรภ์ที่ยังไม่รู้สึกลูกดิ้นค่ะ การที่มีเลือดออกเพียงเล็กน้อยเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเนี่ย เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดการตั้งครรภ์โดยที่เลือดตัวนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อสุขภาพของทารกในครรภ์เลยค่ะ ก็สำหรับนะคะวันนี้นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คิดว่าในส่วนของเนื้อหานะคะ ก็น่าจะครอบคลุมนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ค่ะ มีคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีคำถามอะไรในใจที่อยากจะถามเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปสู่นะคะ ช่วงของการถามตอบก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาก็สามารถที่จะพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะคะ หมอก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนค่ะ ที่บังเอิญได้ชมไลฟ์ในวันนี้แล้วคลอดไปแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าน้ำนมยังมาไม่พอนะคะ หรือมาน้อย หรือในคุณแม่ที่ยังไม่คลอดนะคะ แล้วมี plan ว่าอยากจะให้นมบุตรนะคะ แล้วกำลังมองหาตัวช่วยดีๆค่ะ ที่ปลอดภัยค่ะ ที่สามารถช่วยกระตุ้นน้ำนมได้โดยที่ไม่ส่งผลกระทบหรือผลเสียอะไรนะคะ ต่อตัวคุณแม่และน้องนะคะ ตรงนี้หมอมีผลิตภัณฑ์นะคะ มาแนะนำค่ะ จะเป็นชาเพิ่มน้ำนมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบจากขิงนะคะ ไม้นมนางแล้วก็ฝางนะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำนมแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการปรับธาตุนะคะ แล้วช่วยบำรุงมดลูกหลังคลอด ช่วยให้เข้าอู่เร็วขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งชุดนะคะ สามารถทานได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook ของหมอนะคะ ที่โพสต์ปักหมุดค่ะ หรือที่ลิงก์นะคะในคอมเมนต์นะคะ ในไลฟ์วันนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ YouTube หรือ TikTok นะคะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าความรู้นะคะที่ให้ไว้นะในทุกๆช่องทางจะเป็นประโยชน์ค่ะ ต่อคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจนะคะ ได้ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องนะคะ อย่างน้อยเราจะได้มีความสบายใจและมีความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป แล้วก็ไม่ไม่เรียกว่าไม่ไว้วางใจจนเกินไปก็แล้วกันนะคะ อยากจะให้เรียกว่าทำความเข้าใจแล้วไปรักษาอย่างเรียกว่าเร็วที่สุดก็แล้วกันเนาะ ยังไงค่ะสำหรับคำถามที่อื่นๆนะคะ ที่หมออาจจะยังอ่านไปไม่ถึงนะคะ ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าอยากที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากนะคะ ติดตามนะคะไลฟ์นะคะ ที่ทางเพจ YouTube นะคะ ทางเพจแล้วก็ YouTube ค่ะ ทุกวันพุธนะคะ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ก็จะเข้ามาให้ความรู้นะคะ ในทุกๆสัปดาห์ แล้วก็จะมีช่วงถามตอบในช่วงท้ายแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากที่จะพูดคุยกับหมอนอกรอบนะคะ สามารถที่จะสมัครเข้ากลุ่มสมาชิกนะคะ ทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้ากลุ่มสมาชิก หรือนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวชาเพิ่มน้ำนมของหมอนะคะ ไปไว้สำหรับดูแลตัวเองหลังคลอดนะคะ คุณแม่ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็จะได้รับเข้ากลุ่มถามตอบนะคะ และสามารถพูดคุยกับหมอนอกรอบได้นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะคะ Facebook นะคะ แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ